Smoke's down.
Spike planted.
โอ้แม่งหน้าหลังเลย โอ้ยเยเคโอแฟตตัวเอง
Taken down.
เพื่อน
ไม่เห็นกูแล้ว
โอโยเวสยังไม่ฟังกูอีก
Last player standing.
โอ้โห ไม่โดน
One enemy remaining.
เพื่อนลองนะคนไทยเหรอวะ กู้เลยกู้เลย
ไอ้เชี่ยแต่เมื่อกี้กูไม่ได้ยินเสียงเขาแม่งเนี่ย
That's why they put me in charge.
โอ้ยไอ้เหี้ย
เป็นคนไทย
Hell yeah, Brimstone.
โอ้ตายโอ้ตายโอ้ตาย
เกินไปพี่แน่ไอเพเฮเวน
Smoke's down.
Enemy spotted A.
Stim beacon down.
Blocking sight.
Molly.
Spike down A. One enemy remaining.
เหลือตัวเดียว
thirty seconds left.
โอ้ยเหี้ยโดนยิง สวย
เฮ้ยโอ้ why why why
เราจะเปลี่ยนปืนอะไร
เฮ้ยซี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 
Launching smoke.
ซีซีซี
Molly.
สี่
Stim beacon down.
สี่บายูเวนตุสสี่บายูเวนตุส
Reloading.
Stim beacon here.
เฮ้ย
Many enemies.
เอ้ยไอ้ว่าตุ
Launching smoke. Who trained you?
Bye. Blocking sight.
มีมีตัวนะ มีตัวนะในในเนี้ย
Reloading.
Rotate rotate เอา but not but
One enemy remaining. Spike planted.
เอ
What the fuck what the fuck
ไปเอเลยเหรอวะ
เออ
ใช่ใช่เอเว่นปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่อยู่
เฮ้ยอย่างนี้ร้อยยี่สิบสองสวย
You really expect to work?
อ๋อขอขอริเวอร์หน่อยครับ
Need equipment. Thanks.
สวยครับสวย
หมายถึง skin เหรอพี่โอเคแล้วพี่เล่นอย่างนี้วันหลังผมไม่ให้แล้วผมไม่น่าให้พี่เลยไว้ใจผิดคนว่ะ
เอ้ยเกินไป
ทำไมอะ
โอ้โหสี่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  Windows
ทำไมไม่น่าให้ผมอะ
พี่ไม่ตกมุกผมอะ
ขวาผมมีขวา
เพราะอะไรอ่ะเสียงดิสมันนัว
ฮะ
สิ่งดิมันนัว
บีเยอะครับบีเยอะ
A พี่ A A
Smoke's down.
เข้ามาแล้วพี่
Still in sight.
เอาไปกูไปแดกหน่อยละกัน
Spike
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะวางได้ว่ะเพื่อนมันไม่เอาว่ะไอ้เหี้ย
กูไปไม่โดนประเด็น
ฮิวได้ไหมครับ
Smoke's down.
ฮิวป่ะครับ
Stim beacon here.
ยังยังครับอีกสามสิบวิ
มันอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
Right here.
อยู่อยู่ใน smoke ตรงนั้นสองตัวพี่
กูอยู่ข้างหลังตัวนึงข้างขวา
เอาเลือกขวาว่ะ
ขวาไหนวะตอน
ขวาข้างล่างเลยอะออกออกไประวังน่าจะมี
ขวาขวาขวา
Headshot.
save ก็ได้ครับ save ก็ได้ครับ save save
นี่คนไทยหมดเลยอะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่า
เคเคโอคนไทยครับ
Yes bro yes bro
แต่พี่เคลไม่อยู่กับกูไงประเด็นเนี่ย
ตรงนี้มาครับตรงนี้มี
A พี่ A อีกแล้ว A อีกแล้ว
Molly. Stim beacon down.
Spike planted.
มาเร็วจังวะ
ตายกันให้หมดไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยดีดีดีครับโอ้ยเหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
save save save
สวยแล้วสวยแล้ว เลน่าเลน่าทำไมมันไม่อย่างเงี้ยเนาะ
เออมันมันไม่มองเลยวะเหมือนบอล
หมดเที่ย
Get out of my way.
หมดของของมันมันติดตอนของบุกอะตรงนี้มีครับตรงนี้มี
กูแอบแม่งตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยถ้าแม่งมาแล้วเจอกู
Spike down. C.
ไปตกไปตก
One enemy remaining. Flawless.
สวยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย สีเดียว มันมาเยอะป่าวะโอ้โห
โอ้แล้วเมื่อกี้กูเสยผมอยู่โอ้โห The hunt begins. กูไม่ได้มองเลย อาการระวัง ตรงนั้นแหละ
ระวังนะครับ มีตัว market
ข้างหน้ามึง
มันจะรอดักไว้ตลอด
Prepare for hellfire!
โห
กูแอบกันแล้วกัน
โห
Molly!
กูว่ามันมาแล้วเพื่อน เฮ้ยมันต้องมาชาร์จ เพื่อน
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ย
เออ ในบี
เฮ้ยเอาดี
นายทายครับนายทาย
เอเอ
เอเอป่ะเอป่ะ
เออ
เออสวยเพื่อนดักนั้นแหละกูรอมาเป็นการอยู่ด้วย
ผมเล่นบน heaven นะครับ
ไอ้เหี้ย
ผมใช้มาเชล
ปวดเหี้ย
ยังไง พี่พี่คานมาได้ปะ แม่งเอ้ย
อยู่ใต้ heaven ครับ ใต้ heaven
See ya. Blocking sight.
Last player standing.
โห
มันมาแล้ว
อ่าเลน่า what do you do
นี่ไงล่ะโอ้มึงจะก็ยังจะไปอีกนะ
เอออันเดอร์เฮเว่น
ตาย เฮ้ย ตายอยู่ได้
save save save
เฮ้ย
เอ้าเออ
เฮ้ย
เป็นอะไรอยู่เหี้ย
เป็นผี เอาสไลด์มาล้างตากูที
เอาเอาสไลด์มาล้างตากูที
เฮ้ย
เฮ้ย
ริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์
สิงยัง
มันไม่มาว่ะตัวนี้ไม่มีเลย
กูว่าเอวกูว่าเอว
น่าจะเอง
อืมชิบหาย
ตัดแล้ว
Reloading.
Molly!
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกไปนะตะวันมีไฟ
Spike planted.
Reloading.
แม่
Launching smoke.
Reloading.
Stim beacon here.
<laughs> แปดใส่หน้าตัวเอง
Reloading. What's this?
โอ้โห
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Launching smoke. Molly!
Blocking sight.
เพื่อนช่วยกูด้วย
Stim beacon down.
โอ้จะแตก
Spike down A.
ตอนข้างล่าง บีมบีม เฮ้ย โดนเท่าไหร่ วะ
You will not kill my ally.
ที่นี่เจ็บเจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้ว
One enemy remaining.
โอ้สวยพี่สวย
สวย
ไม่น่าชบเลย
ไม่เป็นไรพี่เก็บปืน
Weapon here.
เวอร์
Look at
โอ้โหเฮียเลน่าหน้าลอย
Smoke's down.
เฮ้ย เอาไอ้เชี่ยหลังเข้าโอ้โหหมดเลย พิเศษหลังมาพี่หลังหลัง
Spike planted. Last player standing.
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย เกินไปเปล่า
Prepare for the Hellfire.
มาดีสัตว์เปิดตีมากูเปิดตีกลับมาดิ
Spike planted.
โอ้ยไม่
เฮ้ย
Molly.
โอ้ยแม่เลย ไอ้กูจะทำไงดี
Stim beacon here.
Reloading.
Smoke's down.
Still in sight.
Enemy down.
หน้าขอไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
แก้แก้สไปคน หนึ่งแก้สไปคนหนึ่ง
Last player standing.
โอ้โห ไปไม่ได้เสียเลยเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูตัวล่อ
โอ้โหเต็มเลยโอ้
เฮ้ย
Reloading.
ยระวัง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไปนัดหนึ่ง
เฮ้ยต้องเอาแล้วปะล่ะ
เอ้ ย
ต้องยิงสามชาวมันถึงจะออกมา
Reloading.
แบบโดนหัวพอดีเว้ย
โอ้ยเหี้ยขวามาตะวัน
โอ้ย เฮีย
Enemy spotted B. Healing.
โอ้โหโอ้โหสองตัว
แม่
Spike down A.
Launching smoke.
อ้าวเชี่ยทำไมมันไม่มาสโมกคนเฮเว่น วะ
Cutting their vision. Enemy spotted A.
เฮ้ยหลังกูมา
ด้านบนด้านบนมี heaven heaven มี
ลอง
อยู่ตรงไหนวะ
ด้านบนมีด้านบนด้านบน ด้านบนครับ heaven
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
สวย
อยู่ฐานว่ะ
Their vision.
ระวังตรงนี้นะเว้ย
ตรงนี้มีแน่นอนตะวันดู
รออยู่บุกสามแม่งเลยเนี่ย
เฮ้ยเลน่าเจ็บ
ซ้ายขวาหรือเปล่าวะ
ไปแล้วไปแล้ว
Reloading.
เลน่าไปแล้วหนีไปแล้ว
กูไม่อยากพุ่งเข้าไปหรอกกูวะเฮ้ยเพื่อนระวัง
Smoke.
หลัง
พี่เศษดีให้ผมหน่อยพี่
For you.
ขอบคุณครับ
Rotate ไหม rotate ไหม
ได้พี่
Enemy spotted A.
โอ้ชิบหาย
Enemy spotted B.
Smoke's down.
ไม่กล้าเข้ากระดาษ
ว่ามันน่าจะทันว่ะมันน่าจะเข้าทันนั้นเนี่ยเฮ้ยแต่ เค โอ มันถ่วงอยู่ว่ะเสร็จบอลสวย
เศษมันนี่ไงเศษมันอยู่มิดอะ
โหแล้ววอลมีมีร่องด้วยดูดิ
เฮ้ยเศษอยู่นี่
Reloading.
ตายไปดิพี่เศษ cooldown พี่เหลือเท่าไหร่อะ
ห้าวิครับห้าวิ
พี่ให้ผมหน่อยได้ป่ะพี่
ได้ครับได้ครับ
One enemy remaining.
For you.
ขอบคุณครับ
มันอยู่นู่นเลย
Dim beacon here.
Enemy.
ร้อยร้อยสิบแปดครับ
That's the lot of them.
เออสวยนี่ร้อยสิบแปดรู้จักแบบแท็บป่ะสามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง
ไอตะวันหลุดเซิร์ฟมึงหลุดเซิร์ฟเหรอ
เฮีย
นี่ไงโดนหัวไปนัดหนึ่ง
เมื่อกี้มันแหลกไงเพื่อนเข้าใจปะเข้าใจได้เว้ยอยู่ดีแบบโอ้โห
Spike down A.
ลดเหลือสี่เก้า
ผมไม่โดนเลย
เฮ้ยเกินไป
Stim beacon down.
เฮ้ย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 
Last player standing.
ทำไมกูรู้สึกมันเดินโง่ๆ
ขอสไลด์ด้วยใจเย็น
Got the spike.
ยาวเล่า
เก้าเล่าไปแอบ
เออทีเลย
On the money.
นี่เพื่อนผมเป็นไงล่ะ นี่
เอ้ย
ห้าสี่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งนี่
เฮียไปเข้าเลยไปเข้าเลย
เพื่อนกูเมื่อกี้โอ้โหกูเดินทีไม่หมด
One enemy remaining.
โอ้ยอีเหี้ยตกใจหมด
เกินไปเฮ้ยเกินไป
ตกใจไง
ที่ไหนวะเฮ้ยไลน์กูก็แจ้งเตือนจังเฮ้ย
Out of charges.
สี่สามสองหลังกูปะวะ
Stim beacon here.
ไรอ่ะ ไรอ่ะ
บาดเอาไงวะไอตัวนี้ผมขอพี่จริง
โอ้
โหตัวเลย
Enemy B.
ตัวเลยตัวเลย
เอดันครับเอดัน
ประมาณดิ
ใครดันใครดัน
Stim beacon down.
เฮ้ย
Prepare for hellfire. Launching smoke.
Reloading. Reloading.
เป็นสูตร ลองนะเพื่อนสามตัว
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็
One enemy remaining.
มีอีกบ้าง
Right here.
ด้านบนเหรอวะ
เออ
Reloading.
Reloading.
ตอนนี้มันเดินเออเออ
ไปดูบนอยู่ บนมีปะ
น่าจะฝั่งเกิด
รีพอร์ตมี
ใครพูดวะ
ไม่รู้ เมื่อกี้มันเสียงจากไมค์มึงไม่ใช่เหรอ
ที่พอร์ตมีอะไรวะหมายถึงที่มัน
ไอเจสไอเจสไอเจสพูด ฝั่งนู้นอะ มัม
พวกมันอยู่แถวนี้แหละ
พวกมันอยู่ฐานปะวะ มันหลุดอะ มีเปล่าน้อง เฮ้ยอยู่นี่ว่ะสวย
อยู่ โอ้โหสวย
แต่กูแบบปั๊บปั๊บสเต็ปแบบโคเรียนอะ
เห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นปะ มึงเห็นยังตะวัน เห็นยัง
มันไม่ออกมา มันกลัวกูจัดอะดูดิ
เย้
เฮ้ยอย่าบังกู
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหบังเข้า
Spike down. Attacker spawn.
Stim beacon here. Molly.
Reloading. Still in sight.
Smoke's down.
มึงวางบีได้ปะวางวางตรงนั้นเลยอะวางตรงนี้เลยอะ
กูจะไปเอดิเอมันไม่มีคนอ่ะ
กูจะกูกูจะได้แบบส่องสไนได้
อ๋อ
แต่เวลามึงมึงวางตรงนั้นก็ได้กูส่องตรงนี้เอา
มึงมึงขึ้นไอ้นี่
แทนครับบีมบีม
Spike planted.
ดูหลังให้
เอาอย่างนี้แม่งเลย
Launching smoke.
แม่งอยู่ในมิด
ไปไหนนะ
อยู่ในมิด
โหเยี่ยมอยู่สองเลยว่ะ
Even with
เงียบว่ะเงียบมากเลย
จะเข้าไปละเข้าได้
Launching smoke.
กูไม่กูไม่มีไอ้นี่ skill เอ้ยแต่แต่กูมีดาวกระจายอยู่
เข้ามาเลย พิเศษมาตรงกลางแล้วพี่
Right here.
ไม่ขึ้นไปแล้ว
There.
Smoke's down.
Enemy and attacker spawn.
พอกูเล่นจากไหนแม่งไม่มาให้กูดีเลยวะดักนานมากนะเนี่ย
Open up the sky.
ไม่หยุดพูดเลยเหรอวะ
กูตายแน่เลย
Molly.
โอ้โหเฮียร้อยสี่สิบ
มาเลยจ้าน้องบ้าว
เพิ่มความ โหด
Stim beacon down.
Cutting their vision.
สี่สามสอง
Molly.
ดูหลังให้ดูหลังให้
ไม่มึงก็เจ็ด
Launching smoke.
ไอ้เชี่ยสไปร์อยู่ที่กู
ให้กูไปช่วยปะ
บีมมานี่
เขาบ่นแล้วเขาบ่นแล้ว
One enemy remaining.
ออกมา
มันน่าจะอยู่เอ
กูบอกให้ออกมา
เอเอตอนน่าจะเอ
แม่กูจะมีตีฟรี
Spike planted. Smoke's down.
กูเดินเลยเฮียกลัวเฮียอะไรวะเอามิดว่ะ
หลอกต่อย
ไอ้กูขอกูขอกูขอ โอ้โห
Out of my way.
ห้าสี่สามหกเก้าสิบเอ็ดยี่สิบสิบสองสิบแปดยี่สิบ
เฮ้ยเฮีย พิเศษช่วยผมหน่อยตอนท้ายอยากเล่น สวยเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วพิเศษ
ช็อตช็อตสองตัวช็อตสองตัวสุดท้ายแล้ว
One enemy remaining.
Enemy taken out.
ครับ
Attackers win.